คือไอ้บรรเจิดอ่ะมันเล่นแรงมากทำให้น้องขาเจ็บ จำเป็นที่จะต้องแยกน้องหมาตัวเล็กกับบรรเจิดออกจากกันแล้วเราก็ไม่สามารถเอาบรรเจิดเข้ามาอยู่ในบ้านได้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟองหิวกันอีกแล้วนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยกะว่าจะมาเปิดประเด็นแบบเบาๆเบาๆแบบเบาๆเบาๆสำหรับสมาชิกภายในบ้านนะคะที่มีอยู่ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าพี่ฟองเลี้ยงหมาแต่ถ้าคนที่ติดตามในช่อง YouTube ของพี่ก้องจะรู้ว่าพี่ฟองเลี้ยงน้องหมานะคะซึ่งประกอบไปด้วยสามตัวนะคะมีมีเต้านี่เลยอ่าอันนี้คือน้องแรมโบ้นะคะตัวที่สองนะคะก็คือน้องพรนะคะน้องพรเอ๊คนสวยพรมองกล้องลูกทำมาหากินหน่อยลูกพร เออคนสวยประจำบ้านอีกหนึ่งนะคะก็คือบรรเจิดไซบีเรียนตัวโตๆนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ข้างนอกบ้านเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราอ่ะทำบ้านให้น้องหมาอยู่ข้างนอกนะคะสามตัวเป็นบ้านแบบคือบ้านอย่างดีเลยบ้านมีแบบมีรั้วล้อมมีสนามให้วิ่งเล่นเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกๆของเรามีความสุข happy happy อย่างเงี้ยแต่มันไม่ happy อย่างที่คิดไงเออคือไอ้บรรเจิดอ่ะมันเล่นแรงมากทำให้น้องขาเจ็บเดี๋ยวพี่ฟองจะขึ้นรูปไปให้อ่ะแล้วประเด็นก็คือเราเราอ่ะจำเป็นที่จะต้องแยกน้องหมาตัวเล็กกับบรรเจิดออกจากกันเพราะว่าบรรเจิดเล่นแรงมากแล้วเราก็ไม่สามารถเอาบรรเจิดเข้ามาอยู่ในบ้านได้เพราะว่าพัง <laughs> คือ คือพังทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโคลนเอยเฟอร์นิเจอร์เอยด้วยตามภาษานิสัยของไซบีเรียนนะคะคือน้องจะพังทุกอย่างถ้าเทียบกับไซตัวอื่นๆคือบรรเจิดไม่ได้ซนขนาดนั้นนะคะแต่ว่าบรรเจิดไม่รู้วิธีการเล่นกับน้องหมาตัวแบบตัวเล็กๆคือเขาแบบคิดว่าเขาก็ตัวเล็กอ่ะเออประมาณเขาคิดว่าเขาก็เขาก็ตัวเท่าเนี้ยเออแต่เขาก็เล่นโคตรแรงเลยเฮ้ยแพนก็มาหาหนูสิเขาก็เล่นโคตรแรงเลยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่แยกแยกระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะบรรเจิดก็จะอยู่ในบ้านที่ที่สร้างราคาครึ่งแสนบ้านครึ่งแสนนะบอกไว้ก่อนเออเราก็พอแยกออกจากการบรรเจิดอยู่ตัวเดียวเกิดความเหงาต่อต้านต่อต้านยังไงไม่กินข้าวเออสิ่งที่บรรเจิดเป็นก็คือบรรเจิดเป็นหมาที่ตะกละมากแต่บรรเจิดไม่กินข้าวแล้วก็สามก็คือไม่เล่นคือกลายเป็นแบบเหมือนหมาแบบเก็บกดแบบหมาเครียดอ่ะเออนั่งมองมาแบบในบ้านพอน้องออกไปพอพาน้องออกไปเดินเล่นไปหาบรรเจิดเนี้ยบรรเจิดก็จะเล่นกับน้องแบบเหมือนกับคิดถึงหนักมากแล้วแบบคาบน้อง <laughs> คาบอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็พาวิ่งไปอย่างเงี้ยเออคาบอย่างนี้เลยแล้วก็พาวิ่งไปแบบไกลมากพี่ฟองก็เลยคุยกับพี่ก้องว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วคือบรรเจิดมันจะเหงาเกินไปแล้วพี่ฟองก็เลยเอ่อซื้อหมาใหม่มา <laughs> อีกแล้ว
อะไรนะ
ซื้อหมาใหม่มาอีกแล้วนะคะ
หมดเท่าไหร่แล้ว
อ่าไม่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 หมดเยอะรอบนี้ไม่หมดเยอะแต่ไม่บอกราคาละกันอ่าไม่หมดเยอะ
พันอะไรพันเล็ก
ซึ่งเป็นอ่าน้องไซบีเรียนนะคะเรากะเออ ไอ ซึ่งซึ่งเรากะว่าในอนาคตอะพี่ฟองอยากอยากมีแบบเป็นฟาร์มใช่ไหมสำหรับอ่าสุนัขเนี้ยพี่ฟองก็เลยซื้อเป็นน้องไซตัวเมียมาเพื่อให้เป็นเพื่อนเล่นแล้วก็เป็นแฟนกับบรรเจิด ซึ่งไปเจอที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดต่อซื้อน้องมาเรียบร้อยนะคะเทเดม เออเออ น้องดูแบบเครียดๆว่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ น้องเป็นไซบีเรียนสีสีดำนะคะ สีสีดำเอ่อตาสองสี ตาเป็นสีดำกับสีฟ้า เป็นผู้หญิง ซึ่งพี่ฟองอ่ะ ตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อว่ามะลิมาลิค่ะ ซึ่งเราหวังคาดหวังว่าจะให้มะลิได้อยู่กับบรรเจิดนะคะ ได้เล่นด้วยกันแล้วก็ได้เป็นแฟนกันเนอะไหนๆก็แบบช่วงใกล้จะวาเลนไทน์เนอะเราก็
น้องพรอยากเล่นด้วย น้องพร
ช่วงใกล้วาเลนไทน์เราก็เลยอยากหาคู่ให้บรรเจิด คือบรรเจิดตอนนี้แบบขวบกว่าๆเกือบสองขวบแล้วแต่บรรเจิดไม่เคยผ่านมือหญิงมาก่อน ผ่านแต่มือชายก็คือไอโบนั่นเอง บรรเจิดกระเด้วกระเด้วแต่แลมโบซึ่งเป็นตัวผู้เราก็เลยต้องแบบต้องสอนน้องว่าเฮ้ยนี่ตัวเมียนะอะไรอย่างงี้ ก็เลยซื้อน้องมา โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าสมมติว่าบรรเจิดได้เจอกับ
น้องอยากเล่นอีกแล้ว
บรรเจิดได้เจอกับอ่าบรรเจิดได้เจอกับมะลิอ่านี่น้องนะอ่ะ
มาเล่นมาเล่น มาลิ
อ่ะอ่ะเอาเพื่อนสาว เพื่อนสาวหรืออิจฉาลูกเราเราจะไปดูกันดีกว่า ถ้าบรรเจิดได้เจอกับมะลิจะเป็นไง แล้วก็หลังจากที่แบบเออได้เจอกันแล้วอ่ะบรรเจิดจะจะรู้สึกว่ายังเหงาอยู่ไหม
น้องพรน้องพร
อ่ะ ถ่ายหนูดิเนาะ
นะปล่อยวิ่งวิ่งกับไอ้โบโบ
เอ๊ะ
เฮ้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 
พาไปวิ่งข้างนอกไหม
เฮ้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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 เอาบอล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอาเอาห้าวห้าว
เอ้ยเอ้ยฉันจะสวยเพียงหนึ่งเดียวในบ้านนี้
เออดู
ฉันจะไม่ยอม
จะไม่ยอมได้รับความรักน้อยนี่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 
เธอสวยไม่สู้ฉันหรอก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องมะลิไปเจอบรรเจิดแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจอกับบรรเจิดเอ่อทุกคนคงจะสงสัยว่าพี่ฟองเลี้ยงหมาเยอะๆจะมีเวลาหรอทำงานก็เยอะทำนู่นทำนี่จะมีเวลาดูแลหมาจะมีเวลาแบบให้กับน้องหมาไหมเดี๋ยวพี่ฟองจะบอกนะคะว่าพี่ฟองสอนน้องหมานะคะ สอนน้องหมาให้แบบมีความรับผิดชอบ คือบางวันก็ให้ไปซื้อกับข้าวให้
เดี๋ยว
เอ่อเอาเป็นว่าพี่ฟองสอนเบื้องต้นให้กับน้องนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟองจะลองสั่งดูนะ บอนอน เห็นไหมคะ นอน นอนเรียบร้อย
มันนอนอยู่แล้วปะ
พรสีนั่ง พรคะนั่งค่ะ พอนั่ง ไอพอนั่ง น้อง น้องแบบ น้องน้องชอบแบบชอบน้ำเสียงที่หนักแน่นคือถ้าเสียงหวานๆพรจะไม่ชอบพรจะมีความแบบมีความสนิทเล็กๆคือจะแบบจะต้องแบบใช้น้ำเสียงที่หนักหน่วงหน่อยบอครับไอ้บอครับบอนั่งลงเห็นไหมตัวนี้ก็จะแบบสั่งได้เลยบอนั่งลงไอ้บอมานี่มาไอ้บอนั่งลงบอนั่งลงครับ บอนั่งลง บอนั่งเออต้องใช้ ต้องใช้น้ำเสียงที่หนักหน่วงทั้งคู่เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรเจิดนะคะตอนนี้ไม่รู้อะไร โอเค
มาแล้วแม่มาแล้ว
เฮ้ย
แม่มาแล้วเล่นลูกบอล
ใครเอ่ย เอ้ยเอ้ยทำความรู้จักก่อนทำความรู้จักก่อน อย่าทำน้องนะ ทำความรู้จักน้อง จะเอะ เอะ
เจิดเจิดอยากเล่นบอลเจิดไม่ได้สนใจน้องเลย
นะมันดูดิ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรทำไมมันจะดูไม่ดีใจเลยวะ
ยังไม่รู้ว่าเปล่า
เฮ้ยดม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  เออ อ่าจะเล่นบอลเหรอลูก แต่จะเล่นบอลเราก็เอาบอลไปให้เจอกันนะคะไปค่ะมา เงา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  เออ
อ่ะสรุปคือ
เออบรรเจิดไม่ดีใจอย่างที่คิด <laughs> หรืออันนี้คือการดีใจงั้นเดี๋ยวเราลองไปเอาไอ้สองแสบออกมาว่าบรรเจิดจะดีใจไหมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง เออ
นี่เอ้ย เดี๋ยวนะ
เออ เฮ้ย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 เจิด ไปค่ะ อายุนี่ ไปค่ะมา อ้าวงง งง เอาไปค่ะเดี๋ยวเราจะจะมาดูนะคะว่าบรรเจิดเป็นหมาที่ฉลาดที่สุดในบ้านนะคะทำตามคำสั่งได้ทุกอย่าง จะนั่ง
บอกนั่งมันยืน
<laughs> แล้วในคำสั่งอาจจะผิดพลาดโอเค จะนั่ง จะบรรเจิดฉลาดจริงๆค่ะฉลาดจะนั่งลง เก่งมากแกขามือ เฮ้ยแกขามือเฮ้ยจะไทยไฟ เฮ้ยจะมอบ จะมอบแล้วมอบลงมอบลงก่อนแล้วจะมอบ จะลืมตาก่อนลูกจะมอบจะมอบนี่หมอบอย่างนี้ลูกหมอบอย่างนี้หมอบอย่างนี้หมอบอย่างนี้อ่ะโอเคเอานะจะมอบ มันเจิดฉลาดแต่ว่าอาจจะแบบเพิ่งตื่นนอน น้องบรรเจิดยังไม่ตื่นตัวเราก็จะทำให้น้องได้ตื่นตัวเล็กๆน้อยๆนะคะเจิดนั่งเก่งมาก เจิดมอบเจิดเจิดเจิดมอบนี่มอบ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  เอ๊ เก่งมากไปค่ะมา เออเห็นแบบนี้แบบในพื้นที่สี่เหลี่ยมอย่างนี้จริงๆเราไม่ได้ขังไม่ได้ขังบรรเจิดไว้ตลอดเวลานะคะคือเราจะพาบรรเจิดออกไปวิ่งเล่นออกไปเที่ยวบ่อยๆแต่ว่าอย่างที่รู้คือพอน้องหมาตัวใหญ่อะการที่จะพาไปไหนมาไหนมันค่อนข้างจะลำบากกว่าหมาเล็กๆเร็วๆนี้อาจจะมีคลิปแบบพาน้องหมาไปเที่ยวเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยทุกคน <laughs> น้องสบายดีสบายดีแบบสบายดีมากๆน้องแบบเออหลายๆคนที่คิดถึงว่าทำไมแบบไม่ถ่ายบรรเจิดลงเลยไม่ถ่ายแบบน้องแลมโบ้ลงเลยคือไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่แบบอยากจะเลี้ยงหมาแบบเฮ้ยผมอยากเลี้ยงหมาเอาจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้หมายความว่าเรามีเงินเราซื้อมาเลี้ยงแล้วมันจะจบนะน้องจะต้องมีค่ารักษาค่านู่นค่านี่ค่านั่นคือเราจะต้องมีเงินสำรองพอที่จะเลี้ยงน้องหมาพี่ฟองเห็นแบบหลายๆคนที่แบบซื้อหมามาเพราะว่าอยากเลี้ยงแต่พอมาเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ได้ก็ปล่อยน้องทิ้งไว้ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่แบบบอกตรงๆว่าสะเทือนใจมากๆเลยนะคะคนที่พร้อมแล้วเลี้ยงดีกว่านะคะพร้อมจริงๆแล้วเลี้ยงจะดีกว่าเหมือนพี่ฟองก็พร้อมแล้วก็ชอบด้วยอย่างเงี้ยโอเคค่ะวันนี้พี่ฟองก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปไม่มีอะไรมากก็แค่พามาแนะนำเด็กๆให้รู้จักแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย